บอร์ดไฟ Disgo ห้าหนึ่งสอง รุ่นโกแมวนะครับ อันดับแรกก็เปิดสวิตช์ให้ติด นะครับ เสร็จแล้วกด ปุ่ม dimmer สีส้มให้ไฟติดนะครับ โอเค กดปุ่ม พี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ให้ไฟติด ครับ ตัวแรกเป็น dimmer ครับ เอาขึ้นให้สุด ตัวสองจะเป็นแสงสีแดงนะครับ Red โอเค สาม Green ครับ Blue White ขาว ครับ ถ้าขึ้นทั้งหมดก็นี่ครับ อาร์ จี บี ดับเบิลยู ช่องที่หกเป็น strobe นะครับ strobe ครับ ช้าเร็ว เจ็ดแปดก็จะวิ่ง auto ครับ วิ่ง auto นะครับ วิ่งช้าวิ่งเร็วครับ ขาว ฟ้า เขียว แดง อาร์ จี บี W Strobe